กินสะบัดที่ซาปาเวียดนามเริ่ม หลายคนมาเที่ยวมาถ่ายรูปแต่ทางเรามากิน ร้านนี้มีชื่อว่าฟินเฮาส์เป็นบุฟเฟ่สไตล์เกาหลี งง งงละดิ มาเวียดนามทำไมกินสไตล์เกาหลีคำตอบคือไม่รู้รู้แต่ว่าเขา famous มากๆสำหรับคนไทยแล้วราคาก็คือลดราคาถ้าจำไม่ผิดนะทุกคน น่าจะตกคนละประมาณ สองร้อยห้าสิบ บาท รวมโค้ก tower refill พวกเครื่องเคียงต่างๆ ก็คือเติมได้ไม่อั้นนะ แล้วที่การชอบมากที่สุดก็คือเนื้อหมักทุกคนเนื้อหมักอร่อยมาก กับอีกอย่างหนึ่งที่เหนือความคาดหมายเคยรู้ปะผัก ผักอร่อย ผักเลิศ กินข้าวเสร็จเราก็ไปต่อกันที่ของหวานเลย เวียด trekking ทุกคนนี่คือบรรยากาศสวิตเซอร์แลนด์เอยใดเอยใจ แต่ไม่ใช่ เพราะว่าตอนนี้เราอยู่เวียดนาม และใช่ค่ะ แป๊บเดียวฟ้ามืด ถึงเวลาของสิ่งเนนี่ละลานตาไปหมด เห็นคนอื่นเขาไปกินกันกันนี่คือเฝ้ารอทุกคนอยากกินมากไอใบไม้ย่างเนี่ยเขาจะทาน้ำซอสอะไรสักอย่างหนึ่งก่อนย่างนะคะ แต่การก็คือรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้มีรสชาติอะไรเพิ่มขึ้นนะ น้ำจิ้มของเขามันก็จะเป็น feel บาร์บีคิวทุกคนไม่ได้แซบนะไม่เผ็ด อากาศหนาวๆนั่งกินริมทะเลสาบก็คือปล่อยใจเวอร์ และเราก็ไปต่อกันด้วยเมนู signature ของซาปา ใครไม่กินก็คือเท่ากับมาไม่ถึงซาปา hot pot หม้อไฟปลาแซลมอนแล้วก็มีมาม่ามาให้เราด้วยนะคะ น้ำจิ้มมันคือจะเปรี้ยวๆหวานๆเค็มๆ โดยรวมกันชอบมากเพราะกันชอบกินผักมาม่าแล้วก็ซดน้ำตอนอากาศหนาวๆแต่แซลมอนกั้งเยอะสะบัดทุกคนต้องระวัง และปิดมื้อวันนี้ด้วยพิซซ่าเวียดนาม ไม่เคยคิดเลยว่าจะชอบขนาดนี้แกพิซซ่าเวียดนามอร่อยมากที่สั่งมากินในแค่อันเดียวเพราะว่าท้องรับอะไรไม่ไหวแล้วใครมาเวียดนามคืออย่าลืมกินนะพิซซ่าเนี่ย
แต่เสียดายมาก